สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับคุณครูกิ๊กอีกแล้วนะคะสำหรับการเรียนวิชาภาษาไทยชั่วโมงที่ 3 ในวันนี้ แต่วันนี้ครูกิ๊กไม่ได้มาคนเดียวเหมือนเช่นเคยครูกิ๊กมาพร้อมกับทะเด
ครูไว้ค่ะ
อ่าเด็กๆยังจำครูไว้ได้อยู่ใช่ไหมคะ
อาจจะลืมไปแล้วนะคะครูกิ๊กหลังจากที่ ปิดไปนานเกินไป
เด็กๆยังจำคุณครูไว้ได้อยู่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ครูกิ๊กมาพร้อมกับครูไว้แบบนี้แสดงว่าต้องมีอะไรพิเศษแน่ๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ครูไว้จะมาให้ความรู้เด็กๆในเรื่องอะไรคะ
วันนี้นะคะครูไว้กับครูกิ๊กนะคะ ก็จะมาให้ความรู้เด็กๆในเรื่องของคำที่มีพยัญชนะและสระที่ไม่ออกเสียงค่ะ
มันเป็นยังไงอะคะ
เรื่องนี้จะยากนิดนึง เราก็เลยต้องมา2คนไงคะครูกิ๊ก
อื
เดี๋ยวเราจะไปดูความหมายกันว่า
ม
มันคืออะไรนะคะ
ครูกิ๊กไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเด็กๆรู้ไหมคะว่า พยัญชนะและสระที่ไม่อ่านออกเสียงเป็นยังไง ใครตอบได้บ้างเอ่ยไหนยกมือสิคะ
มีไหมมีไหมแอบได้ยินเบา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 
นั้นครูไว้ต้องอธิบายแล้วล่ะค่ะ
ได้ค่ะ
อ่า
แล้วก็คำที่มีพยัญชนะและสระที่ไม่อ่านออกเสียงนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นตัวอักษรที่ทำหน้าที่เป็นตัวสะกด
อืม
เมื่อไม่อ่านออกเสียงนะคะ แต่ว่าจะเป็นแค่ตัวสะกดร่วมในคำนั้นๆนะคะ ส่วนคำที่มีสระที่ไม่อ่านออกเสียงเนี่ยก็จะเป็นรูปสระประสม เวลาอ่านก็จะไม่ออกเสียงสระเช่นกัน ฟังอย่างนี้เด็กๆก็โอ๊ยอะไรอ่ะ
ยิ่งงงเข้าไปใหญ่เลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูกิ๊กจะอธิบายเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำที่ไม่อ่าน พยัญชนะและสระที่ไม่อ่านออกเสียง
ใช่ค่ะ
แบบแรกกันก่อนเดี๋ยวเรามาดูพยัญชนะที่ไม่อ่านออกเสียงนะคะ ตัวที่1แบบที่1นะคะ ก็จะเป็นคำที่ไม่อ่านออกเสียงหอหีบและรอเรือเมื่อคำเหล่านั้นมีหอหีบและรอเรืออยู่กลางคำค่ะ
โอ้โห ยิ่งฟังยิ่งงงต้องไปดูตัวอย่าง
ยกตัวอย่าง ต้องไปดูตัวอย่างคำแรกเลย
ตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ คำนี้โอ้โห ชัดเจนเด็กๆเคยเห็นแน่นอนนะคะ คำนี้คำว่า สามารถค่ะ ได้ยินนะเด็กๆอ๋อคำนี้คำนี้ เดี๋ยวเรามาดูคำที่สองกันนะคะ คำที่สองคือคำว่า สังเกตนะ อยู่ตรงกลางคำนะคะ มีพยัญชนะที่ไม่อ่านออกเสียง คำนี้ก็อ่านว่า พรหมค่ะ
เด็กๆอ่านอีกครั้งหนึ่งได้เลยนะคะ 1 2 3 พรหมค่ะ
พรหมค่ะ เก่งมาก
ต่อไปเป็นพยัญชนะที่ไม่อ่านออกเสียงแบบที่2นะคะ ก็คือเป็นพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดร่วมค่ะ แต่เราจะไม่อ่านออกเสียงคำนั้น และส่วนมากจะเป็นรอเรือเท่านั้นนะคะ ที่มีคำลักษณะนี้นะคะ ยกตัวอย่างคำแรกค่ะนักเรียน
คำแรกคือคำว่า บัตรค่ะ
เด็ก
บัตรที่นักเรียนเนี่ยห้อยคอมาทุกวันเลย
มา
บัตรนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คำนี้จะอ่านว่าบัตรนะคะ
คำที่สองค่ะครูไว้
คำที่สอง เป็นคำที่เด็กๆเจอแล้ว เป็นชื่อถ้ำ เป็นชื่อถ้ำ
เป็นชื่อถ้ำจากหนังสือภาษาพาทีบทที่4
ใช่ กลัวทำไม เดี๋ยวเรามาดูกัน คำนี้อ่านว่า
อ่านว่าอะไรคะนักเรียน
เพชรนั่นเองค่ะ เด็กๆใช่
เด็กๆอ่านได้อยู่แล้วคำนี้แต่เด็กๆน่าจะยังไม่ทราบว่าอ๋อรอเรือไม่อ่านออกเสียง
หลายคนจำได้เลย แล้วก็ชอบเขียนสลับตัวกันด้วยใช่ไหมครูกิ๊ก
ใช่ค่ะ เด็กๆจะชอบเอารอเรือขึ้นมาก่อนชอช้างทุกครั้งเลยนะคะ วันนี้เด็กๆน่าจะทราบแล้วนะคะ ว่ารอเรือต้องอยู่ข้างหลังเพราะหน้าที่ของเขาคือไม่อ่านออกเสียงนะคะต่อไปแบบที่2นะคะ
ไม่อ่านออกเสียงค่ะ
เด็กๆก็คือคำที่ มีพยัญมีสระขอโทษนะคะ มีสระไม่อ่านออกเสียง ตัวแรกคือสระอิ
สระอิ
ค่ะ ยกตัวอย่างคำเลยค่ะ
คำนี้เห็นอยู่หน้าห้องทุกวันตอนมาเรียนนะคะ
เด็กๆน่าจะอ่านได้
อ่านว่า ชาติค่ะ
เด็กๆอ่านซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อุ้ยเสียงดังเลยคำนี้ คำนี้คือเสียงดัง
เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปไปดูคำที่2 ค่ะ
คำที่สองนะคะ อุ้ยภูมิใจเหรอครูกิ๊ก
อุ้ยมันอ่านภูมิใจไม่ได้สิครูไว้ก็สระอิเขาไม่อ่านออกเสียงเนี่ยคะ
เอ้า โอ้ ลืมคำนี้
ต้องอ่านว่าอย่างไรคะเด็กๆ
ต้องอ่านว่าอะไรนะ คิดสิ
เด็กๆคิดสิคะ
เสียงดังมากครูกิ๊ก เสียงดังมาก
เก่งมากค่ะ งั้นเรามาอ่านพร้อมกันเลยค่ะ อ่านว่า
ภูมิใจ
ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปเราไปดูคำที่มีสระที่ไม่อ่านออกเสียงแบบที่2นะคะ
ยังมีอีก
ก็คือ
ยังมีอีก
ไม่ออกเสียงสระอุค่ะนักเรียน
เอ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างดีกว่า ครูว่ายังคิดไม่ออกเลยนะ
เด็กๆคิดออกไหมคะคำที่ไม่อ่านออกเสียงสระอุค่ะ
ครูว่ายังคิดไม่ออกเลยนะคำนี้
คำที่1มาเลยค่ะ
คำที่หนึ่งค่ะ โอ๊ย นึกออก เห็นปุ๊บ นึกออกปั๊บคำนี้อ่านว่า
ค่ะ เหตุแน่นอน
ว้าย ครูกิ๊ก
<laughs> ใช่ไหมคะเด็กๆไม่ใช
ตกใจ ครูกิ๊กบอกว่าไง ไม่ออก่เสียงสระ
ไม่ออกเสียงสระอุ เพราะฉะนั้นคำนี้อ่านว่า
เห
เหตุค่ะเด็กๆอ่านทบทวนอีกครั้งนะคะ
ตุอุ้ยเก่งมาก เหตุค่ะ
เหตุค่ะต่อไปคำที่สองสิคะครูไว้
คำที่สอง ง่ายเลยครูกิ๊ก
เมรุค่ะครูไว้
อุ้ย ครูกิ๊กค่ะมันไม่ต้องออกเสียงสระอุค่ะคำเนี้ย
เราอ่านว่าอะไรอะคะเด็ก
คำนี้มันต้องอ่านว่าเด็กๆอ่านเลยอ่าน
ๆ
ว่าเมน
แปลว่าอะไรคะเมน
เด็กๆหลายคนอ่านออกแต่อาจจะยังไม่รู้ความหมายนะคะคำว่าเมนนะคะเป็นสถานที่ที่ชาวพุทธใช้เผาศพนะคะสถานที่นี้นะคะจะตั้งอยู่ในวัดค่ะ
เป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่
หลังจากที่เด็กๆรู้จักลักษณะของคำที่มีพยัญชนะและสระที่ไม่อ่านออกเสียงแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูกิ๊กกับคุณครูไว้จะมาชวนเด็กๆฝึกอ่านคำเหล่านี้ให้คล่องมากยิ่งขึ้นนะคะ
อืม
เด็กๆพร้อมที่จะไปฝึกอ่านคำกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วครูกิ๊กพร้อมแล้ว
พร้อมมาก เด็กๆบอกพร้อมมากถ้าอย่างนั้นไปเลยค่ะคำแรกค่ะ
คำแรกนะคะอ่านว่ากิจจวัตร
เด็กๆอ่านซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อ่านพร้อมกันค่ะ
กิ
กิจ
จ
จวัตร
วัตร สำหรับคำที่
คำนี้มันแปลว่ายังไงคะครูกิ๊ก
คำนี้หมายถึงสิ่งที่นักเรียนปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอหรือว่างานที่นักเรียนทำเป็นประจำยกตัวอย่างเช่น
การกิน
การอาบน้ำแปรงฟัน
การนอน ใช่ไหมครูกิ๊ก
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่นักเรียนทำอยู่ประจำ เราเรียกสิ่งเหล่านี้ว่ากิจวัตรนะคะ นักเรียนต่อไปเลยค่ะ
คำที่สองค่ะคำนี้เคยเจอในวิชาประวัติศาสตร์
ตอนที่นักเรียนเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะครูไว้แต่อ่านยากเหมือนกันนะคะ
ใช่ คำนี้ อ่านยากแล้วก็เขียนยากด้วย
แต่นักเรียนจะต้องเริ่มสังเกตเป็นแล้วว่าคำไหนที่ไม่ออกเสียงนะคะในตัวนี้
ใช่ซึ่งเราแอบบอกใบ้ไว้แล้วว่าตัวหนังสือมันจะสีไม่เหมือนเพื่อนเด็กๆ
เด็กๆพอจะอ่านคำนี้ได้ไหมคะ
คำนี้นะคะอ่านว่า ปีนักษัตร
เด็กๆอ่านพร้อมคุณครูกิ๊กอีกครั้งหนึ่งค่ะ ปีนักษัตร เด็กๆอ่านเก่งมากเลยค่ะ สำหรับคำว่าปีนักษัตรนี้ก็มีความหมายว่า อะไรครูไว้
ชื่อรอบเวลาค่ะที่กำหนดไว้12ปี
ให้เป็น1รอบแล้วก็หมายถึง 12 นักษัตรนั่นเองค่ะ
สองนักษัตรนะคะ
ลำดับต่อไปค่ะ
คำนี้ก็ง่ายคำนี้อ่านว่าบุตรสั้นๆเลยค่ะ
เด็กๆอ่านตามครูกิ๊กอีกหนึ่งครั้งค่ะ อ่านว่า
บุตร
บุตรค่ะ ซึ่งคำว่าบุตรเนี่ยนะคะ มีความหมาย นะคะ
ว่า
หมายความว่าลูกชายค่ะ
นี่เลยทาแด้มาเลยนะคะนี่ลูกชาย
ต่อไปค่ะ
คำนี้เป็นคำราชาศัพท์ค่ะครูกิ๊ก
ใช่แล้วค่ะนักเรียนอาจจะยังไม่ค่อยเคยได้ยินเท่าไหร่
ใช่ใช่คำนี้อ่านว่าเนตร อ่านพร้อมกันนะคะ
เนตรค่ะซึ่งคำนี้นะคะอย่างที่ครูไว้บอกนะคะว่าเป็นคำราชาศัพท์คำราชาศัพท์หมายถึงคำที่เราจะใช้เมื่อ
เนตร
ใช้
ใช้กับพระมหากษัตริย์แล้วก็เชื้อพระวงศ์นะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็เราจะไม่ใช้เนตรอย่างเดียวนะคะเราจะใช้คำว่าพระเนตรด้วยค่ะซึ่งคำนี้
เอ๊ะแล้วคำนี้มันแปลว่า
หมายถึง ดวงตา นะคะต่อไปค่ะคำต่อไปค่ะ
คำนี้ค่ะ ง่ายเหมือนกันเลยสั้นๆเหมือนกันเลยคำนี้คือคำว่า
จักค่ะเด็กๆอ่านพร้อมคุณครูอีกครั้งหนึ่งค่ะจัก
จาก ค่ะ จากค่ะ
ค่ะ เด็กๆเคยรู้จักคำนี้ไหมคะ
อาจจะไม่รู้ความหมายแต่เชื่อว่าเคยเห็นแน่นอนเลยค่ะครูกิ๊ก
ค่ะคำนี้นะคะเป็น เขาเรียกว่าอะไรมีความหมายว่าเป็นอาวุธชนิดหนึ่งที่มีลักษณะเป็นวงกลมแล้วก็มีขอบเป็นแฉกๆนะคะคุณครูกิ๊กมีภาพมาให้ดูด้วยนะคะเด็กๆถัดไปเป็นคำว่าอะไรคะครูไว้
อืม นี่เลยนี่เลยเด็กๆใช่ คำถัดมาค่ะเป็นคำว่า อุ๊ยอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครูกิ๊กเป็นสิ่งที่ไม่ดีที่อยู่ในร่างกายเราคำนี้คือคำว่า พะ ยาธิ
เด็กๆอ่านตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะพ
พะยาธิ
ยาธิคำว่าพยาธิเนี่ยมีความหมายว่าเป็นโรคภัยไข้เจ็บืค่ะนักเรียนหรือว่า
อ ม
หมายถึงชื่อของสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังชนิดหนึ่งที่ ช่วงชีวิตหนึ่งของเขาเนี่ยเขาจะเข้ามาอยู่ในร่างกายของเราร่างกายของสัตว์แล้วก็มาทำให้เกิดความเจ็บป่วย
โอ้ อืม
ขึ้นได้ค่ะก็คือพยาธินี่เองนะคะนักเรียนดีไหมล่ะพยาธิอะสรุป
ไม่นะคะครูไว้ว่าไม่ดีนะคะคุณกิ๊ก
ถ้าไม่อยากให้มีพยาธิเข้าสู่ร่างกายอะค่ะครูไว้เด็กๆควรจะทำอย่างไรคะ
ก็ต้องหมั่นดูแลตัวเองแล้วก็รักษาร่างกายของเราเนี่ยให้สะอาดอยู่ตลอดเวลาค่ะคุณกิ๊ก
แล้วก็รับประทานอาหารที่
ปรุงสุกไม่มีแมลงวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็ก
ค่ะแค่นี้เองเด็กๆก็จะไม่มีพยาธิเข้าสู่ร่างกายแล้วค่ะ ลำดับต่อไปค่ะมีอีกไหมคะครูไว้
ๆหมดแล้วตอนนี้คือ
ตอนนี้คือกิจกรรมที่เด็กๆเป็นยังไงคะรอคอยเพราะช่วงนี้คือเวลาของนักคิดสมองใส
ช่วงที่ อืม นัก สมองใส
วันนี้ครูไว้จะให้เด็กๆทำอะไรคะ
วันนี้
กิจกรรมอะไรเอ่ย
มีพี่โตโตโร่
พี่โตโตโร่
มารอแล้ว
โอ้โหพี่โตโตโร่อยากให้เด็กๆช่วยทำอะไรคะวันนี้
อยากให้เด็กๆช่วยเก็บผลส้มครูกิ๊กคือหิวมาก
พี่โตโตโร่อยากกินส้มเหรอคะเอ๊ะแต่ว่าส้มที่พี่โตโตโร่อยากกินเนี่ยดูจะไม่ใช่ส้มธรรมดานะคะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะพี่โตโตโร่นะคะบอกเลยว่าจะต้องเก็บเฉพาะส้มที่
มีคำและ
มีคำ
ที่เป็นพยัญชนะและสระที่ไม่อ่านออกเสียง
และสระ ออกเสียง เท่านั้นด้วยนะ
เท่านั้นเด็กๆคะตอนนี้เด็กๆลองดูนะคะคำที่อยู่บนต้นไม้นะคะอยู่บนผลส้มของเรานะคะว่ามีคำไหนบ้างที่เด็กๆจะเก็บลงมาให้พี่โตโตโร
ดูเลยดูเลย แอบบอ่กได้ไหมคุณกิ๊กว่ามีกี่คำอะแอบบอกได้ไหม
ได้ค่ะมีทั้งหมด6คำค่ะเด็กๆ
6 คำนะคะ
เดี๋ยวจะให้เวลาเด็กๆมองแล้วก็อ่านดูซิว่าจะมีคำไหนบ้างส้มผลไหนบ้างที่ควรจะเก็บลงมา
อืม ใช่ให้คิดไว้ในใจเนาะครูกิ๊กแล้วดูซิว่า
ให้คิดไว้ในใจ
ตอนที่ครูกิ๊กกับครูไว้เฉลยเนี่ยจะแบบตรงใจไหมตรงเป็นคำในใจเราไหมนะคะ โอเคติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนาฬิกาก็เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆพี่โตโตโร่ก็พุงกระเพื่อมไปเรื่อยๆนะคะเด็กๆตอนนี้
หิวแล้ว หิวแล้วชี้ใหญ่เลยฉันจะกินฉันจะกิน
แอบใบ้พี่โตโตโร่แอบใบ้นะแอบใบ้นะ
แอบใบ้แล้วเหมือนกันใช่บอกว่าจะเอาผลนี้แหละและ
อืม
ผลที่หนึ่งทาดา
อุ๊ยมาแล
ไปแล้้
ว
ว
ผลที่2
ทาดา
ว้ายตรงหรือเปล่า
พี่โทโร่บอกยังไม่อิ่มยังไม่อิ่มสองผลยังไม่อิ่ม
ผลที่ 3
ทาดาลงไปแล้วและผลที่
4 อุ๊ยไปอย่างไวเลยหิวจัดแล้ว
4 มองไม่ทันเลยค่ะและผลที่
ผลที่
5
5และสุดท้ายท้ายสุดผลสุดท้ายผลที่
6
6อุ๊ยไปหมดแล้วคุณกิ๊ก
ครบแล้วนะคะมีแค่6ผลเท่านั้นเดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันนะคะว่าผลส้มผลไหนที่พี่โตโตโร่เก็บมา
ใช่
ตรงกับที่เด็กๆได้เลือกไว้เมื่อสักครู่หรือเปล่าไปกันเลยค่ะ
อืม ค่ะ
คำว่าชาติ
คำว่า
คำว่า
เหตุ
เหตุ
คำต่อมา
คำว่า
พระญาตินะคะคำต่อมาเลยค่ะ คำว่าบัตร
คำต่อไปคำว่าพรหมค่ะ
และสุดท้ายค่ะคุณกิ๊กคำว่า
เมนค่ะเป็นยังไงบ้างคะเป็น6คำที่เด็กๆเลือกไว้ใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆได้ลองทำกิจกรรมนักคิดสมองใสเสร็จแล้วแล้วก็ได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยทำได้ถูกต้องนะคะหลังจากนี้คุณครูกิ๊กกับคุณครูไว้ก็คงจะต้องให้เด็กๆเนี่ยได้ไปทำแบบฝึกหัด
อืม แบบฝึกหัด
จากใบงานที่คุณครูเตรียมมาให้นะคะซึ่งวันนี้นะคะในคำในใบงานนะคะก็จะไม่ใช่คำใน คลิปนี้ทุกคำนะคะอาจจะมีคำที่ยากหรือคำที่ง่ายกว่านั้นก็คุณครูก็ขอให้เด็กๆได้ลองศึกษา
อืม
ความรู้นะคะจากหนังสือเรียนเล่มนี้ค่ะนี่คือแบบฝึกหัดนะคะคำจะอยู่ในนี้แล้วก็จะอยู่ในภาษาพาทีด้วยถ้าเด็กๆหาคำตอบไม่เจอเด็กๆลองเปิดดูนะคะจะมีคำตอบอยู่ในนี้ค่ะ
เยอะเลย ใช่แล้วค่ะ
สำหรับวันนี้คุณครูกิ๊กและคุณครูไว้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ขอให้เด็กๆเนี่ยทำใบงานอย่างมีความสุขนะคะ อย่าลืมว่าใบงานของเราจะต้องเป็นยังไงคะครูไว้
จะต้องลายมือสวยแล้วก็ต้องระบายสีให้สวยงามด้วย
ค่ะ
เพราะว่าคุณครูไว้กับคุณครูกิ๊กตั้งใจมากเลยนะคะ ในการทำใบงานครั้งนี้เนาะ
ใช่ค่ะที่สำคัญนะคะอย่าลืมตรวจสอบความถูกต้องของงานที่ทำมาส่งด้วยนะคะก่อนจากกันวันนี้นะคะเดี๋ยวครูกิ๊กกับครูไว้ก็ขออวยพรสวัสดีปีใหม่เด็กๆล่วงหน้าเลยนะคะขอให้เด็กๆทุกคนมีความสุขมากค่ะอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วก็ครูไว้ก็ขอให้เด็กๆนะคะ เป็นเด็กที่ดีของทุกคนเลยนะคะ ใครที่ดีอยู่แล้วก็ดียิ่งๆขึ้นไป ใครที่รู้สึกว่าตัวเอง เอ้ย ฉันยังทำอันนี้ไม่ดี ยังทำอันนั้นไม่ดีก็ค่อยๆปรับนะคะ แล้วเราก็จะเป็นเด็กที่ดีตามที่เราหวังไว้ได้แน่นอนเลยค่ะ
อืมค่ะ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะนักเรียนสำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
<laughs> โอเค
A few moments later. One eternity later.